When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up?
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำคลิปทำผมอีกแล้วนะคะ เพราะว่าลัลน์เพิ่งได้ของเล่นมาใหม่ซึ่งเซตไดร์เป่าผมแล้วก็ที่ม้วนผมจาก Dyson นะคะ เขาก็มีหัวมาให้มากมายหลายรูปแบบกันเลยนะ วันนี้ลัลน์ก็เลยจะมาลอง create look ต่างๆจากเจ้าเครื่องนี้ให้ทุกคนดูนะว่ามันจะออกมาเป็นประมาณไหน ทุกคนก็อาจจะเห็นว่าหรืออาจจะไม่เห็น ตอนนี้ลัลน์ผมยาวมาก ตอนท้ายคลิปลัลน์ก็เลยจะมีของที่ลัลน์ใช้ เพื่อที่จะเร่งให้ผมยาวไวขึ้น แล้วก็ช่วยบำรุงเส้นผมให้ผมไม่แห้งเสียผมสวยผมเงางามด้วยนะคะ ก็รอติดตามกันได้ท้ายคลิปเลย แล้วลัลน์ก็ได้ใช้เครื่อง Dyson เนี่ยเป่าผมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวที่เป็นไดร์นะคะ แต่เดี๋ยวทรงแรกที่ลัลน์จะทำก็จะเป็นทรงที่แบบปล่อยผมตรงไปเลยนะคะ ลัลน์ก็จะใช้เป็นหัวที่เป็นหวีแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปในเครื่องนี้เลย วิธีเปลี่ยนหัวก็ง่ายมากนะเขาจะมีปุ่ม unlock อยู่ตรงเนี้ย ก็กดปุ่ม เสร็จแล้วก็ดึงออกได้เลย แล้วก็ใส่หัวใหม่เข้าไป แล้วก็กดปุ่มล็อกจึ๊บเสร็จเรียบร้อย ผมตรงเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็แค่เอามาหวีอย่างเงี้ย แล้วผมมันก็จะออกมาตรงแบบตรงยาวสลวยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองทำให้ดูเลยนะ นี่นะคะ เปิดเครื่อง ง่ายมากๆเลยนะคะ จะทำเป็นทรงปลายงุ้มนะคะ ทรงปลายงุ้มเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นหัวหวีที่เป็นทรงกลมๆอย่างนี้นะ แค่จับช่อผมมาช่อหนึ่งแล้วก็เอาหวีสอดเข้าไปด้านในนะคะ เสร็จแล้วพอถึงปลายก็ ม้วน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 ขึ้นมาประมาณอย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มเปิดเครื่องทำกันเลยดีกว่า นี่ทรงผมที่ได้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ คือจะเป็นทรงที่จะมีความงุ้มๆแค่ตรงช่วงปลายผมนะคะ โอเค เดี๋ยวมาทำอีกข้างหนึ่งกันต่อเลย มาต่อกันที่ทรงสุดท้ายนะคะนี่จะเป็นทรงที่ค่อนข้างมีความแบบ wavy นะคะ ทรงแบบม้วนออก จริงๆ Dyson เนี่ยเขาก็มีหัวทำลอนมาให้สองไซส์ จะเป็นไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆเลยเนาะว่าอยากได้ลอนออกมาประมาณไหน แต่โดยส่วนตัวลัลจะชอบใช้เป็นลอนใหญ่มากกว่านะก็เหมือนเดิมเลยก็เปลี่ยนหัวนะคะเครื่องนี้มันพิเศษมากเลยทุกคน เพราะว่าพอเปิดเครื่องแล้วอะแล้วเราเจาะผมอย่างเงี้ยมันจะดูดผมเราเข้าไปแล้วมันก็จะปันปันปันเสร็จแล้วมันก็จะออกมาเป็นลอนแบบเราไม่ต้องทำอะไรเลยอะทุกคน คือมัน Amazing มากนะคะ เปิดเครื่อง นี่นะคะผมที่ได้ออกมาก็จะเป็นลอนคลายๆดูเป็นธรรมชาติอย่างนี้เลยนะเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะกับสามทรงของเรานะคะ เป็นไงง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ สุดท้ายนี้เราก็จะมาแนะนำเคล็ดลับของเราที่ช่วยให้ผมยาวไวแล้วก็ผมสุขภาพดีไม่แห้งเสียนะคะ ซึ่งมันก็คืออาหารเสริมที่เราทานในทุกวันนั่นเอง นี่นะคะจะเป็นตัว number three Pony จาก Dii Supplements เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นวิตามินบำรุงผมแบบเน้นๆเลยนะคะ เขาเนี่ยก็มีคุณสมบัติช่วยเพิ่มความยาวของเส้นผม ลดการขาดหลุดร่วง แล้วก็ลดการเกิดผมขาวก่อนวัย แล้วก็ยังช่วยเพิ่มความเงางามของเส้นผมด้วยนะคะ อย่างเขาเป็นวิตามินจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สารสกัดที่เขาใส่ลงไปในนี้หลักๆก็จะเป็นสารสกัดจากหญ้าหางม้า สารสกัดจาก blackcurrant ไบโอติน วิตามินรวม แล้วก็แร่ธาตุนะคะ นี่ทุกอย่างก็จะอยู่ในแคปซูลเดียว แคปซูลเขาก็จะเล็กๆแค่นี้เองลันก็จะกินอันนี้วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะ ก็อันนี้ลันทานมาเป็นกระปุกที่สองแล้วนะคะ อันนี้กระปุกแรกก็กินหมดไปแล้วนะลันเริ่มทานอันเนี้ย เพราะว่าลันตัดหน้าม้ามาแล้วลันก็รู้สึกว่าเออเริ่มรำคาญอยากให้มันยาวไวๆ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือมันค่อนข้างที่จะยาวไวจริงๆแหละ เดี๋ยวจะขึ้นรูป before กับ after ว่าหลังจากที่ลันทานเจ้าตัวนี้มาผลเป็นยังไง ผมด้านล่างเนี่ยก็ยาวขึ้นค่อนข้างไวกว่าปกตินะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกด Like กด Subscribe กด Share กำลังใจให้ลันทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะคะ